ติดป้ายขายที่ดินกันชัดๆนะครับ ผู้สื่อข่าวไปลงพื้นที่สำรวจพบว่าตอนนี้มีป้ายประกาศขายที่ดินติดตั้งมากขึ้นครับ แล้วก็ทำให้ธุรกิจนายหน้าเนี่ยกลับมาด้วย แต่จากการไปสอบถามเจ้าของที่ดินต่างยืนยันว่ายังขายราคาที่ดินราคาเดิม หรืออาจจะสูงจากเดิมเล็กน้อยนะครับ โดยราคาที่ดินบริเวณริมทางรถไฟใกล้กับจุดโครงการ ซี วาย แล้วก็ ไอ ซี ดี รวมไปถึง Warehouse ซึ่งเป็นโกดังครับ ราคาขายอยู่ที่ไร่ละ หนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับ ขณะที่ผู้เสนอซื้อเฉลี่ยไร่ละ หนึ่งล้านบาท ซึ่งราคาก็ขึ้นลงตามสภาพของพื้นที่ไป เมื่อวานนี้นายอลงกรณ์พลบุตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เดินทางไปติดตามความคืบหน้า นิคมอุตสาหกรรมอุดรธานีครับ เชื่อมโยงระเบียงเศรษฐกิจภาคอีสาน เปิดประตูสู่ทางรถไฟลาวจีน หลังจากมีการขนส่งสินค้าเกษตร ยี่สิบ ตู้คอนเทนเนอร์เที่ยวแรกไปกับรถไฟลาวจีนเมื่อวานนี้แล้วครับ นายอลงกรณ์เปิดเผยถึงความพร้อมภายในนิคมอุตสาหกรรมว่าขณะนี้คืบหน้าไปมาก โดยเฉพาะสิ่งของแล้วก็การสร้างสาธารณูปโภคต่างๆนะครับ ทั้งไฟฟ้าประปา บ่อบำบัดน้ำเสีย คาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนเมษายนนี้ ขณะเดียวกันภาคเอกชนเองก็ขอรับการสนับสนุนการปรับปรุงทางแยกถนนมิตรภาพเข้าสู่นิคมครับ สร้างทางรถไฟมาเชื่อมกับนิคม รวมไปถึงสิทธิพิเศษเท่าเขตเศรษฐกิจชายแดน และก็เจ้าหน้าที่ประจำด่านมีการกระจายสินค้าหรือว่า ไอ ซี ดี ด้วยครับ